แซะแซบซีดณวัฒน์โพสต์ถึงบิ๊กเอ็มถูกงวด 1 ตุลาคมแต่เพิ่งหายตื่นเต้นงวด 30 ธันวาคมณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์โพสต์เฟซบุ๊กถึงบิ๊กเอ็มกิตริศนักแสดงชื่อดังหลังฝั่งบิ๊กเอ็มโพสต์อินสตาแกรมแจ้งขอโทษแฟนคลับหลังทำให้เกิดความเข้าใจผิดกรณีถูกรางวัลที่ 1 ยืนยันว่าไม่ได้รับจ้างไปสมอ้างแค่ตื่นเต้นและเข้าใจคลาดเคลื่อนสื่อสารผิดไม่ได้ถูกรางวัลแต่ได้ส่วนแบ่งจากพี่ที่ถูกรางวัลโดยทางณวัฒน์เผยว่าถูกตั้งแต่งวดวันที่ 1 ตุลาคมเพิ่งมาหายตื่นเต้น 30 ธันวาคมโดยณวัฒน์เผยว่าเมื่อวานเห็นคุณยังโพสต์อยู่เลยครับว่าได้ลอตเตอรี่มาจริงเวลาช่วงบ่ายของวันที่ 30 กันยายนก่อนหน้านั้นก็เห็นยืนยันอยู่หลายครั้งและทาง PW Game ก็ยืนยันหลายครั้งว่าให้ลอตเตอรี่คุณไป 1 ใบถูกจริงหรือไม่ถูกจริงมันง่ายนิดเดียวครับที่จะตอบถูกตั้งแต่งวด 1 ตุลาคมเพิ่งมาหายตื่นเต้น 30 ธันวาคมด้านชาวเน็ตเข้ามาส่งคอมเมนต์ใต้โพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมากเช่นงานไม่ใหญ่แน่นะวิ #ทีมบอสคนอื่นถูกแต่ตัวเองดันตื่นเต้นเนี่ยนะขอให้พระลงโทษอย่างหนักวงการบันเทิงอะเนาะฮ่าฮ่าและอื่นๆ